แค่ ครบยัง เราอยู่แถวไหนเลือกเอาสักแถว
นี่ค่ะ5 คนพอดี อันนี้ก็5ก็ถูกแล้ว
ใครอยู่ขึ้นมาปันข้าวไม่ได้ใคร
เอาทำไมเป็นเยอะเป็นน้อยน้อย ใครรู้นี่ ไม่ใช่ใบนะคะ อันนี้คือเป็นผลมันใช่ไหม ต้นผลต้นอะไร ฮะ
ทุเรียน
ต้นประดู่นะคะ ซึ่งโรงเรียนเราเนี่ยมีต้นประดู่อยู่หลายจุดนะคะ หลายที่นะคะ แล้วทีนี้ครูก็เลยนะคะ ฟังกลับบ้านเสาร์อาทิตย์วันหยุดเมื่อกี้ครูก็เลยไปเห็นหลานที่บ้านนะคะเขาเอาแบบนี้แหละมาทำเป็นดอกไม้แล้วก็ร้อยเพื่อที่จะไปใส่บุญผะเหวดซึ่งเป็นประเพณีของชาวจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ บุญผะเหวดเขาจะมีการทำดอกไม้ทำอะไรต่างๆนะคะ ไปห้อยที่วัดทีนี้ครูก็เลยคิดออกว่าจะพาเด็กทำบวกกับว่าสัปดาห์นี้มันเป็นตารางสอนลดเวลาเรียนของกลุ่มคุณครูพอดีนะคะ แล้วก็โรงเรียนเรามีต้นแบบนี้เยอะมาก ซึ่งกำลังถูกเผาทิ้งอยู่ตอนนี้นะคะ ครูก็เลยไปเลือกมาก่อนนะคะ ทีนี้ก็จะให้เด็กๆทำนะคะทำออกมามันสวยไหม สวยนะคะ ก่อนที่เราจะเอาไปย้อมสีอันนี้คือสีธรรมชาตินะคะ ก็จะเป็นการประดิษฐ์นะคะ ซึ่งมันจะเป็น แบบใหม่เลยจากที่เราจะเผาทิ้งนะคะ เราเอามันมาทำให้เกิดประโยชน์นะคะ เป็นงานประดิษฐ์นะคะ จากวัสดุธรรมชาติ อันนี้จากวัสดุธรรมชาติของแท้เลยนะคะ ถ้าใครไม่อยากย้อมสีก็เอาแบบนี้มันก็จะสวยเป็นดอกของมันนะคะ อันนี้คือผลของมันที่มันร่วงลงมานะคะ ใบมันจะคนละอันนะ อันนี้เป็นผลนะ มันจะเป็นพวงของมันนะคะ ทีนี้ครูก็จะให้เราทำนะคะ อันนี้ยังไม่ได้แช่น้ำซึ่งครูลองทำ2วิธีแล้วปรากฏว่าอันยังไม่แช่น้ำเนี่ยยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เพราะมันแข็ง แล้วเวลาประกอบมันจะแตกเพราะมันกรอบ อันนี้ครูไปแช่น้ำไว้มันก็จะนิ่มเหมือนเราเอาใบตองแห้งไปแช่น้ำนะคะ ทีนี้ครูก็จะแบ่งให้เด็กๆทำ ลดเวลาเรียนเรา1สัปดาห์มีอยู่3วันใช่ไหม วันนี้เราจะประกอบให้เป็นดอก วันต่อไปเราจะย้อมสี แล้วก็อีกวันหนึ่งเราจะใส่เป็นช่อนะคะ เดี๋ยวเด็กๆจะได้ทำนะคะ เดี๋ยวแบ่งกลุ่มคุณครูจุฑามาศแบ่งเป็นกี่กลุ่ม
เอานะส่งตัวแทนมานับเอาอันนี้ กลุ่มละ8 ดอก
อ่ะอย่าเด็ดกิ่งออกนะ
อันที่ก้านๆมันเอาไม่มัดเอาเรื่องอ่อนยาวๆ
คำเตือน โอ้ยเนี่ยอย่าเด็ดก้านมันออกนะ
เอาได้ยินไหมล่ะ มานับเอากลุ่มละ8 อันแล้วก็เอามาเอาเชือกด้วย
ใครได้ไปแล้วเอาไม้
จุ่มน้ำมันจะนิ่ม
เอาวีระเดชไม่พอค่อยมาขอใหม่
ใครได้ไปแล้วเอาไม้เสียบลูกชิ้น1 อัน
ถ้าไม่จุ่มน้ำมันจะแข็ง แล้วมันก็จะแตก
ได้หรือยัง เอาได้กับคุณครูจุฑามาศไปด้วยนะ
เอาอุปกรณ์
ได้ไปครบหรือยัง
จอบ
ครบแล้วใช่ไหมจะทำให้ดูทีนี้
ไม้ลูกชิ้น
ม.3 เป็นอะไรนี่
แล้วก็เชือก
โวยวายใช่
ม.3 แพ้
เอาฝั่งที่มันไม่แหลมขึ้นนะ
เน็ต
เพราะว่าอันนี้เอาไว้เสียบเวลาเราใส่แจกัน หรือว่าใส่เป็นช่อหรือว่าจะเสียบไว้ที่ไหน
ดูขั้นตอนการทำ
นี่นะ กลีบแรกๆกลีบแรกๆให้เราบีบเข้าไปอย่างนี้เลยนะคะ
อ้าวฟัง ไอ้กล้องเอาได้มาจากไหน
มันเป็นเหมือนธรรมชาติของดอกไม้ ซึ่งกลีบที่อยู่ด้านในสุดแต่ยังไม่บานเท่าไหร่ใช่ไหม เหมือนดอกกุหลาบนั่นแหละนะคะ ทีนี้ก็ผูกเลย พันไปเรื่อยๆ ประมาณ 3-4 ครั้งแล้วก็ให้มันแน่นๆ แล้วก็ประกอบไปเรื่อยๆนะคะ โดยอันแรกเนี่ยมันจะยังเป็นช่อที่ ยังไม่บานเท่าไหร่นะคะ ลองทำไปซิไหนลองทำไปซิค่ะอยู่นะ
บอกแล้วว่าอย่าอยู่ด้วยกันไม่ได้การไม่งานออกแยกออกจากกัน
พันไปเรื่อยๆนะคะ
ไปทำ
หาอันที่มันเล็กๆ
เอาเล็กเข้าไว้ข้างในก่อนลูกเอาไม้อยู่ไหน
แน่กลุ่มนี้ยังไม่ได้มีเชือก
จากอันเล็กอันเล็กบานๆเอ้ยอันเล็กผุบๆก่อนนะเห็นไหมผุบๆก่อน
ทำให้มันหุบๆก่อนเหมือนมันยังไม่บานนะลูกเหมือนธรรมชาติของดอกไม้อ่ะ
บอกว่าหาอะไรมาม้วนเอาคุณเอา
แล้วก็ม้วนตรงปลายมันไปเรื่อยๆ
หาเอาอะไรมาม้วนมีไม้ไหม มีไม้ไหม เอาดินสอมา
ดึงแน่นๆนะลูกเพราะว่า มันตอนที่มันเปียกอยู่พอมันแห้งมันจะหลวมลง
แป๊บนึงก่อน เธอต้องรอแล้วแหละเพราะเธอไม่มีที่มาม้วนเพราะเธอจะเอากับพวกนี้
อย่าดึงพวกมันดึง เดี๋ยวเขาจะการ
เอาช่วยกันช่วยกันทำให้มันเหมือนธรรมชาติอ่ะ
อย่า เขาชอบยาวๆเขาชอบยาว
นี่
มันอะพวกเองคิดอะไร มันจะดันนี้ได้ไงมันจะปีนได้ไกล
เขายังไม่ได้คิดเลย เขา
มันโน้ไปอยู่ผู้เดียวโอ้ย มันโน้ไปผู้เดียว
เขาไม่เข้าใจที่พูดอะไรสักคำเลย
เราจะเหลือก้านมันไว้นะคะเพราะว่าเอาไว้พัน
คุณมีอะไรที่ม้วนได้ในกระเป๋าอ่ะเอาไหม
ดูก่อนสิจับแน่นๆเลยอย่าให้มันหลุด
เราจะสับวางกลีบมันไปเรื่อยๆนะเห็นไหมเหมือนธรรมชาติของกลีบดอก
มีแต่เนี่ย
นี่อันนั้นเอาไว้วิชาดนตรีนะคะ
เขียวมาเอาอะไร
ไม่ต้องเปิดแค่นี้ก็เสียงดังแล้ว
ได้รอคุณครูจุฑามาศ
เราจะสับวางกลีบไปเรื่อยๆนะคะให้มันเป็นเหมือน คล้ายๆ กลีบกุหลาบ
นี่คุณจะปากกาแดงแล้ว
โอ้ ก็พันให้มันแน่นๆ ดอกบานขนาดไหนคะครูมอนดอกหนึ่งใช้ประมาณ
แล้วแต่เรานะคะ
ดอกหนึ่งใช้ประมาณกี่ใบคะกี่กลีบคะ
แต่เด็กๆนับไปแล้วประมาณ 8 กลีบ
ดอกหนึ่งใช้ประมาณแปด
อย่าเล่นนะอย่าเล่น
8 กลีบ
ออกเสียงผิดนะ8กลีบ
ค่อยติดกลีบมัน
โอเคบานเริ่มสวยแล้วนะคะ
มันแข็ง เดี๋ยวไปต้มมันก็อ่อนดอกตอนไปย้อมอุ้ยย้อมเราจะผสมน้ำร้อนยังไงล่ะ
เอาต้มน้ำในกา
ใช่ไหม พอแล้วแหละ ได้กี่ดอกแล้ว ห้ามไม่ขาดนะ
ยังไม่ได้สักดอกเลยใช่ไหม ไม่ทันแล้วล่ะโม ไม่ทันละ
อ่ะ
อ่ะ
อันนี้หนึ่งดอก
หนึ่งดอกแล้ว
อย่าเพิ่งพันอันนี้นะอันนี้หนูพันไว้เฉยๆย้ำมัน มันก่อนเพราะให้มันย้อมก่อน มันจังได้ติดหนึ่งดอกของมันอันนี้หนึ่งดอก
จะประมาณ
เบิ้งอันนี้
8เนาะ8 ใบ 8
คิดว่า 8 นะไม่ได้นับ1 2 3 4 5 6 7 8ประมาณ
นะคะ ก็จะสวยๆ
7-8 อัน แต่เด็กเอาไป8 อัน
มาดูผลงานเด็กๆเป็นไงบ้างคะ
ไม่เวลาพันให้คนที่
บ่ฮู้หรอก
บะหูดอก
ดึงตึงๆนะไม่งั้นมันแห้งมันจะหลุดลง จับยังไงเห็นครูจับ
ถ้าจุ่มน้ำแล้วมันจะเป็นยังไงมันจะนิ่มใช่ไหม
ใช่มันจะนิ่ม
มันจะนิ่มแล้วมันจะทำได้ง่าย
ครูทำไงทีนี้ใช่ไหม
เริ่มจากหุบไปหาบาน
แล้วก็เวลา
โอ้ sorry
เฮ้ยไม่เอาอันเล็กก่อนสิจะได้อันใหญ่ทีหลัง
ไหนกลุ่มนี้เป็นยังไงบ้าง
สวยมาก
สวยมาก
ในบอยเอานี้
ไหนกลีบแรกก็จะ
ละออละออหน่อย
หุบก่อนนะคะแล้วค่อยบานไปเรื่อยๆนอทำไมมันต้อง ล้อมหากันไม่ใช่หรอคะไม่ใช่เป็นนัวกันแบบนั้นนะคะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ดอกใครดอกมันนะจะต้องเอา
มันต้ อง อ้อมหากันนะคะ
นี่หนูอย่าเพิ่งหักมัน ไหนเอาขึ้นมาสิ
เนี่ย
ตอนที่เอามาประกบเนี่ยมันจะต้อง
ไม่ต้องหัก
โอบ โอบใช่มันไม่ได้เป็น
โอบหากันมันจะล้อมหากันเหมือนกีบกุหลาบน่ะเห็นไหม
กลีบอื่นก็จะต้องโอบเข้าเหมือน
โอบเข้าโอบ
เด็ก
ธรรมชาติของดอกไม้อ่ะ
เข้า
อ้าวแบบนี้
มันจะอ้อมหากันไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ
ไม่เสร็จจะเพิ่งนับศพบุยมุ้ย
นั่นแหละ อันแรกก็ต้องเป็นกลีบเล็กๆก่อนเอาใหม่สิเอาใหม่อ้อมหากันอันเล็กๆอ่ะ
ยังไงเล็กๆ
พันรอบใบ
โอ้เขาไอ้นี่มันก็ป้าหมู
ยุบลงหมอมันสิเหี่ย
มันเห็ดยังไงไม่รู้
ดอกไม้บาน
คล้ายๆกันนั่นแหละ ตรงนี้มันจะยังไม่ค่อยสวยเดี๋ยวเราย้อมสีมันจะสวยนะคะมันจะสวยมากตามสีที่เราย้อมอ่ะ
เอ๊ะทำไมอันนี้มันตื้นๆออกมา เขาจะเอาบานๆไงพี่
ข้างในเออนะเห็นไหม
โอเคนะคะ เสร็จแล้ว เป็นพุ่ม
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะย้อมสี ไป อุ้ยเอาได้ไหม